ไปห้าสี่สามอ่ะทักทายกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจาก Blank the Series ค่ะเติมคำว่ารักลงในช่องว่างค่ะ
The Series ค่ะ
อ่ะตัวเองขยับขึ้นมาได้ไหมนี่โอเค เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้วที่จะได้ดูกับแฟน
พี่ไอซ์
ก่อนเลย
ใน
ก่อนเลยในฐานะ ในฐานะ
ในฐานะเอ่อมันมันใจหายค่ะ ใจหายแล้วก็เราก็มีความสุขในเวลาเดียวกันที่ทุกคนเดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือแฟนๆ มากันเยอะมาก มีคนให้ความสนใจเยอะมาก ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอยติดตามชื่นชอบชื่นชมในซีรีส์แบงค์เติมคำว่ารักลงในช่องว่าง แล้วก็คอย support พวกเราตั้งแต่ต้นจนมาถึงวันจบ EP วันนี้แล้วก็ใจหายใจหายมากๆค่ะ แล้วก็ ก็เหมือนกับทุกคนที่ว่าไม่อยากให้จบ แต่ว่ามันต้องมีวันวันจบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็พยายามจะไม่ร้องไห้นะคะ กลัวมัสคาร่าเลอะ
เออคนอื่นล่ะคะ
น้องโย
ก็เวลาผ่านไปไวมากเลยค่ะ ตอนซีซั่นแรกเรายังรู้สึกว่าเพิ่งเกิดเมื่อวานอยู่เลย <laughs> แล้วแบบว่าลืมตามาอีกทีก็จบซีซั่นที่สองแล้วดีใจมากๆกระแสตอบรับดีมากก็ต้องขอบคุณทั้งไทยแฟนแล้วก็ inter fan ด้วยค่ะที่ให้ความเอ่อให้กระแสตอบรับที่ดีกับเราด้วย
พี่ไอซ์ค่ะ
โอเค ก็ดีใจมากจริง ๆ แล้วก็ใจหายสุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่ามันจบแล้วเนาะอะไรอย่างงี้แต่ว่าเดี๋ยวเราน่าจะได้กลับมาเจอกันอีกในเรื่องถัดไปหรือในกิจกรรมถัดไปอีกหลาย
จบแล้ว
ๆ เรื่องค่ะ
เร็วๆนี้หรือเปล่านะ
เอ๊ะใช่ไหมนะ
เอ๊ะ
ใช่ ไม่ปล่อยให้เหงานานค่ะไม่ปล่อยให้เหงานาน
เอาจริงอ่ะใช่ยังจำวันที่เพิ่งแบบแต่งตัวมาบวงสรวงได้อยู่เลยอ่ะ แล้ววันนี้คือวันจบ last EP แล้วมันไวไวจริง ๆ อ่ะเหมือนแค่แบบ ไม่กี่วันแล้วมันก็จบแล้วเหมือนเพิ่งไหว้ไปเอง วันนี้ก็เอ้ยดีใจทุกคนที่ที่แบบได้มาเจอแล้วโปรเจกต์นี้มันผ่านไปได้ด้วยดีกระแสตอบรับก็ดีมากๆยังไงก็อยากจะฝากโปรเจกต์ถัดไปในอนาคตใช่ไหมคะท่านซีอีโอ
ฝากน้องๆด้วยนะคะ
ทิ้งปมไว้ตอนอ่า EP ก่อนล่าสุดเนาะวันนี้จะยังไงคะ happy ending ไหมหรือว่าจบด้วยน้ำตา
มันขมนะ
โอ้โหได้ไหม
แต่มันก็
ไม่ขาย
เออ
ขมแต่ไม่ขาย คือ last อ่าก่อนหน้าที่จะถึง EP จบใช่ไหมคะ ก็มันเป็นเรื่องราวความรักที่ ที่มันไม่ใช่แค่คนสองคนแล้วค่ะ ตอนนี้เราต้องมองไปถึงคนรอบข้าง คนที่รักเราแล้วคนที่เรารักด้วย เราก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ก็รอดูใน EP สุดท้ายนี้นะคะ
เป็นเป็นแฟนจะจิกบอกหรือว่าจะต้องเตรียมทิชชู่คะ
เราทำทั้งสองได้นะ
เราสามารถเอาเบาะมาซับน้ำตาได้ไหมคะ
หรือว่าจะต้องให้พี่ staff
หรือมือข้างหนึ่งจิกมือข้างหนึ่งไอ้นี่ก็ได้ค่ะ
อาจจะต้องให้พี่ staff เตรียมทิชชู่ไว้ให้หน้าโรง
แต่รับรองว่าไม่มีใครเคยเห็นคุณหนึ่งในใน part ใน part สุดท้ายนี้แน่นอน แบบไม่มีใครเคยเห็นแล้วก็ไม่คิดว่าคนอย่างคุณหนึ่งจะทำแบบนี้ได้จริง
อ่าเรียกว่าพลาดไม่ได้
อยากรู้แล้วละสิ
หนูก็อยากรู้
อยากรู้แล้ว แต่ตอบรับดีมากจนวันนี้เกิดงานจัดร่วมกับแฟนคลับ
ๆโอ้ยก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ทั้ง inter fan ทั้งไทยแฟน แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเราอย่างดีมาตลอดนะคะ ก็ถ้าถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้ก็ก็ทำให้กำลังใจที่พวกเรามีมันก็ไม่มาถึงตรงวันนี้ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ก็รู้สึกว่า มันไปอย่างที่ฝ้ายบอกทั้งดีใจแล้วก็ใจหายไปในเวลาเดียวกัน ก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณแทนใจที่พวกพวกเรามีค่ะ
วันนี้นอกจากจะดู EP สุดท้ายร่วมกับแฟนๆแล้วมีกิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษกับแฟนๆไหมคะ
มีกิจกรรมอะไรไหมคะ
ก็เดี๋ยวเราจะมีโชว์จากน้องๆนักแสดง Black the Series ด้วยค่ะ แล้วก็มีสัมภาษณ์สัมภาษณ์พิเศษคุยกันนิดหน่อยข้างใน
แสดงว่าเตรียมโชว์พิเศษมาเนาะ
ใช
เตรียมค่ะเดี๋ยวรอดูน้องๆได้เลยค่ะ
่
เป๊ะเวอร์
เป็นเซอร์ไพรส์ค่ะ
ซ้อมมาสามปีใช่ไหมคะ
ฮะ
สามสิบ
ฮะ
สามสิบชั่วโมง
ซีรีส์เพิ่งถ่ายไปเมื่อไหร่นะ
สามสิบปี เราได้อะไรจากการสัมภาษณ์ครั้งนี้ไม่ก็มีการซ้อมค่ะ ซ้อมกันหนักอยู่เหมือนกันค่ะ ก็เราก็เต็มที่เท่าที่พวกเราทำได้ค่ะ
อ่านอกจากตรงนี้แล้วความปังในไทย มันดังไปถึงต่างแดนเลย บัตรขายหมด ขายหมดด้วยในการดูใน
ขายหมด
EP สุดท้ายกับแฟนๆประเทศอื่นๆเหมือนกัน
เราไปประเทศไหนกันบ้างนะคะ
ที่กำลังจะไปนี้ก็จะมีฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์มาเก๊า
มาเก๊าค่ะ แล้วก็
ที่ไหนอีก
เกาหลี
เกาหลีแล้วก็อีกหลาย
เกาหลี
ๆ ประเทศที่กำลังคุยกันอยู่ เพราะว่าเหมือนแบบพอมันกระชั้นชิดมันมันเตรียมงานไม่ทัน
มันเตรียมไม่ทัน
เป็นไงคะเดี๋ยวจะได้ไปเจอแฟนๆอินเตอร์ด้วย
ดีใจค่ะ ดีใจได้เจอกันสักทีค่ะ ได้เจอกันสักที
ที่เขามาหาเรา
ใช่ค่ะ เราก็จะไปหาเขาด้วย
เราไปหาเขาแล้ว
ความพิเศษแต่ละประเทศนะคะแตกต่างกันไหม ที่เตรียมอะไร
อุ้ย
แต่ละประเทศก็จะมีกิมมิคของนั้นๆอยู่ค่ะ ต้องรอดู
ต้องรอดู
พวกเราก็ได้เตรียมแบบเป็น special show เป็นอ่ะถือว่าเป็นแบบเซอร์ไพรส์ละกันสำหรับ
ซึ่ง
inter fan
ซึ่งฝ้ายไม่เคยทำอีกเหมือนกัน <laughs> มันมันยากมากสำหรับให้ฝ้ายไปทำอะไรแบบนี้ฝ้ายแบบเครียดมาก แต่ว่าก็ ก็ไม่ได้เกินความสามารถแต่
แต่พี่ฝ้ายทำได้ดี
ใช่ค่ะ
ว่า ก็ใช้เวลาพอสมควรค่ะ ให้ฝ้ายตัดผมง่ายกว่า จริง ๆ ให้ฝ้ายตัดผมง่ายกว่าแล้วแบบพอฝ้ายเห็นแล้วฝ้ายแบบฮะให้ทำแบบนี้จริง ๆ ใช่ไหมแบบก็ได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทำออกมาได้ดีนะ
ใช่ confirm
พี่ฝ้ายซ้อมเยอะสุดเลย
confirm ค่ะ รอดูได้เลยรอดูได้เลย
เราเราน้องโยเป็นกำลังใจให้พี่ฝ้ายยังไงวะ
จะนั่งดูค่ะ
โยนนั่งดูแล้วก็บอกว่าพี่ฝ้ายเก่งมาก
เก่งมากเยี่ยมเพราะว่าหนูเหนื่อยหนูก็เลยให้พี่ฝ้ายไปก่อนเลย
มีเท่านี้เลยจริง ๆ ค่ะ นั่งดูแล้วก็บอกเก่งมากไม่ว่าฝ้ายจะ
แต่หนู หนูก็ถ่ายรูปให้นะ
จะทำผิดทำถูกเก่งมาก
เก่งมาก
อ่ากำลังใจที่ดีแหละ
ใช่ค่ะ
อะแล้วทั้งคู่นั้นเป็นยังไงบ้าง
สนุกเป็นเป็นทีม
หนูไม่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วค่ะ อันนี้เป็นนักเต้นเท้าไฟ เต้นมาตั้งแต่สามขวบ
โอ้โห
โอ้โห
อุแวะอุแวะออกมาคือเต้นได้เลย
จริงต้องรอดูเลยลายเป๊ะท่าเป๊ะที่สุดในปัตตภี
หนูเป็นเป็นคุณครูเป็นเทรนเนอร์ให้อีกทีหนึ่ง
ใช่ อันนี้เป็นเทรนเนอร์สอนด้วย
ใช่
เทรนเนอร์ส่วนตัว
คืออันนี้เป็นเทรนเนอร์แล้ว อันนี้มาเป็นเทรนเนอร์ อันนี้เทรนเนอร์ และเทรนเนอร์ฝ้ายอีกที คิดเอาความยากมันซับซ้อนแค่ไหน
ก็คือแบบ
ไม่แต่พี่ๆทำได้ดีทุกคนเลย
ถ้าจากร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเหลือมาถึงฝ้ายประมาณยี่สิบ
นี่อย่างที่ฝ้ายบอกให้ฝ้ายจำจำ section ในการตัดผมแบ่งผมไปว่ามันง่ายกว่า จริง ๆ การเต้นน่ะ
อืมอะแต่นอกจากเรื่องนี้แล้วเมื่อกี้ที่ spoil ไว้ก็คือ ไม่ได้หายไปจากหน้าจอแน่ๆ
ไม่ได้หายค่ะ ไม่ได้หาย
โปรเจกต์ใหม่ spoil ได้ขนาดไหนคะ
spoil ได้ขนาดไหนฮะ
ไหนคะ
อุ้ยยัง spoil ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
รอติดตามชม มีอีกมีอีกหลาย ๆ อย่างที่เป็นผลงานของทางน้องๆอะค่ะ ออกมาอีกค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยเนาะใช่ฝากติดตามผลงานน้อง ๆ ด้วยนะคะ
อะเอางี้ดีกว่าให้พูดถึงแบบขอบคุณถึงตัวละครของเราที่นำพาเรามาจนถึงตรงนี้
โอ้โหจะเศร้านะ
เราไปพูดกันในงานกันไหมอะพูดตรงนี้เรายืนร้องไห้แล้วเพิ่งแต่งหน้าเสร็จเลยอะ
มัสคาร่าไหลเยิ้มเลย
อะถ้าอย่างนั้นน่ะขอบคุณแฟนๆแล้วกันเนาะที่แบบว่าทำให้แบบเออกระแสเราเปรี้ยงปังขนาดนี้แล้วก็เชิญชวนแฟนๆดู
ค่ะก็
EP สุดท้ายด้วย
ค่ะ วันนี้เป็นวันที่สิ้นสุดการรอคอยแล้ว แล้ววันนี้ก็การเดินทางก็มาถึงแล้วนะคะ วันที่ฉาย last EP นะคะ อันดับแรกขอบคุณแฟนๆ ทุกคน ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน ขอบคุณพี่ไอซ์ด้วย ขอบคุณนักแสดงทั้งสองคนน้องซ่าแล้วก็โย แล้วก็ขอบคุณพี่วันด้วย ที่วันนี้ทำให้ตัวละครแล้วก็นิยายเรื่องนี้มันสมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ พวกเราก็เต็มที่กันมาก ๆ แล้วก็ขอบคุณไทยแฟน inter fan ที่คอยสนับสนุน support พวกเรา ก็ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครอยากเสริมอะไรอีกไหม
อย่างไหม
อย่าเพิ่งร้องนะ
ห้ามร้องนะ
ก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่ support พวกเราเป็นอย่างดี พวกเราเอ่อรับรู้แล้วก็สัมผัสได้ถึงความรักที่ทุกคนมอบให้ค่ะ
จริงๆ เด็กค่ายเราอะค่ะ อ่านแฮชแท็กกันเกือบหมดนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นที่แบบแฟนๆ
จริง
พูดถึงแล้วก็เห็นที่แบบแฟนๆ แท็กน้องๆ มาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกือบหมดเลย ไม่ต้องห่วงว่าน้องๆ จะไม่เห็น
คือ
ใช่
สองเช้าวันเย็นเดี๋ยวดูหมดเลย แต่ใช่หนูดีใจทุกครั้งเลยเวลาแบบตั้งแต่งานแรกจนถึงงานเนี้ย เวลามีคนคนมีคนมามีมีพี่นักข่าวมา ทุกอย่างมันทำให้มันสมบูรณ์ ทุกจริง ๆ ทุกวิวใน YouTube ทุกแรงสนับสนุน ทุกคอมเมนต์ที่เห็นอะหนูอ่านหมดเลยแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นแรงใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกๆเขาเรียกว่าอะไรนะคะ support ทุกๆแรง support มากๆเลยค่ะมันเป็น หนูจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆด้วย ทุกขอบคุณทุกโอกาสด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวแทนขอบคุณ inter fan นิดนึงนะพูดถึง inter fan นิดนึง
Um, thank you you guys for supporting us. Like um, <laughs> we will do the best for the next project to like continue the quality for you guys. Thank you.
Love you
Um,
ที่เราพูดกันบ่อย
我很感谢你们的支持，我爱你，非常爱你。
ๆว่าไอ้นี่
我爱你
我爱你
อ่ะสุดท้ายนะคะน่าจะอยากได้ยินประโยคนึงขอจากโยเกิร์ตละกันที่ว่าอันหนึ่งเวลาแบบเกิดเกิด
ขอบคุณนะคะ
เราเอาเราเอาซีซั่นไหนคะ
เอาแบบอัปเดตได้เลยค่ะ
เออจริงเออจริง
อ่าหนึ่งค่ะ
เออเราจะต้องคูณสามเลยไหมคะ
ค่ะ ฮะ
ลองลองมาริซ่าคูณสามเลยไหม
คุณสามคะ
น่ารัก
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณพี่ๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยื่นเฉยๆค่ะ